คุณเคยเห็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งไหมครับ แต่ว่าพอเอาเหตุการณ์นั้นนะมาให้คุณฟังหรือว่าให้คนอื่นคิดอะ ทุกคนล้วนมีความคิดเป็นของตัวเองเว้ยนั่นหมายความว่าสถานการณ์เดียวกันความคิดแตกต่างกัน เช่นเดียวกันครับ คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่รวยขึ้น คนที่สร้างขายออนไลน์แล้วทำไมรวยทำไมบางคนขายออนไลน์แล้วไม่รวย ทั้งนั้นที่ขายตัวเดียวกัน ขายสินค้าเดียวกัน ก็เพราะว่าความคิดของเขาไงล่ะครับ เช่นเดียวกันกับความรักครับ ความคิดโคตรสำคัญ ผมมักจะพูดกับน้องๆที่แบบแชทมาหาเสมอว่า ความคิดน้องๆเอ้ยมันสำคัญมากๆนะครับอ่ะกลับมาเรื่องของเราต่อ ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับคิดว่ารักที่เกิดขึ้นนั้นดีที่สุด ให้คุณทุ่มเทที่สุด แต่ว่าก็คือต้องมีการเว้นระยะห่าง หรือว่าการระวังตัวเองบ้างอันนั้นคือสำคัญ แต่พอเราคิดว่าความรักนั้นเป็นความรักที่สวย ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ2อย่างครับ ความรักนั้นอาจจะเป็นความรักที่ดีและยืดยาวไปเรื่อยๆตลอดชีวิตก็ได้ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดความรักของคุณละหอกละแหงร้าวรานแล้วก็สุดท้ายเลิกลาไปเนี่ย คุณก็ต้องคิดอ่ะฟังดีๆนะครับ ข้อแรกเนี่ยความรักดีใครๆก็ดีอยู่แล้ว ความคิดคุณก็ดีอยู่แล้ว แต่ความคิดที่เกิดขึ้นข้อที่2เยอะมากก็คือ ความรักที่ต้องเลิกลาหรือว่ามันไม่ดีอ่ะความรักนี้ไม่ดีอ่ะสุดท้าย ต้องทิ้งกันไป ก็อยากจะบอกว่าให้คุณคิดเหมือนกันว่า ดีแล้วแหละ ถึงความรักนั้นจะเลิก แฟนคุณผู้ชายคนนั้นจะเลิกกับคุณจะนอกใจคุณ ให้คุณคิดไปเลยว่าเฮ้ยดีจังเลยว่ะโชคดีจังเลยที่เขาเลิกกับฉัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเขาเลิกกับคุณ เพราะว่าเขามีคนอื่น เอ้าดีกว่าไหมตอนที่เพิ่งคบกันเลิกไปเลิกไปซะ นี่แหละคนไม่ดีไม่ควรจะอยู่กับฉัน เพราะว่าถ้าเกิดคุณแต่งงานไปอ้าวก็คนไม่ดีคนนั้นเขาอาจจะเลิกกับคุณตอนที่คุณแต่งงานไปแล้วมีลูกแล้ว เฮ้ยอันนั้นมันชีวิตลำบากกว่านี้เยอะนะครับ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าความรักไหนจะเข้ามาหาคุณ ให้คิดเสมอว่าเฮ้ยมาเหอะทุกความรักดีหมด ต่อให้ความรักนั้นจะต้องเลิกลาก็ดีแล้วที่คนไม่ดี ย้ำนะครับ ก็ในเมื่อคนไม่ดีทิ้งคุณไป ก็ทิ้งไปเหอะ ฉันรอหัวใจฉันเนี่ย ให้คนที่ดีและรักจริงดีกว่าไหมครับ